เอ๊ะ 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 คนสดชื่นขึ้นแล้วเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ย ไหนครับ เอ้ย มาทางนี้เร็วทางนี้เร็ว เร็วๆ <laughs> มาทางนี้เราจะเอาเก้าอี้เหรอลูก อ้าวล่วงแล้ว ไหน ไหนอะ ไหนอะ อ่ะอ่ะอ่ะใครจะเอาเก้าอี้อะนั่งเก้าอี้แล้วเนี่ยกะลัน กะลัน เออ ไหนไหนไหนอยู่ไหนอะ เออ เออ ดีขึ้นแล้วเนี่ย